สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนคะวันนี้ออนก็จะมาตอบคอมเมนต์พี่ๆคนหนึ่งเนาะ แล้วก็อาจจะมีหลายคนที่ยังสงสัยเนาะว่าเฮ้ยออนเป็นไปมายังไงถึงแบบอยากมาทำงานที่ไทยแล้วก็แบบมีความกลัวไหมก่อนจะมาทำงานแบบมันไม่ใช่บ้านตัวเองและตอนนั้นก็ต้องจากพ่อจากแม่เนาะแบบคือครั้งแรกเลยที่แบบว่ายังไงอะครั้งแรกเลยที่ต้องแบบว่าไปต่างประเทศเนี่ยนะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยแบบรู้สึกยังไงบ้างเนาะวันนี้ออนก็จะมาขอตอบคอมเมนต์พี่คนนี้แล้วกันเนาะอ่าคอมเมนต์เดี๋ยวออนจะเอาขึ้นให้ดูอ่าคอมเมนต์พี่คนนี้เลยค่ะเนาะพี่คนนี้บอกว่าอ่าอยากฟังว่าเป็นจังไดคือตัดสินใจมาทำงานเพราะว่ามันต้องมันต้องกลัวไม่ใช่บ้านตัวเองอยากให้เล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังแหน่มาอยู่ใหม่ๆเป็นจังไดคลิปยาวๆฟังเพลินดีโอเคเลยจ้าเนาะหลายคนก็อาจจะยังบ่ฮู้เนาะว่าเออแต่ก่อนออนว่าจังไดอะออนมีความคิดจังไดแต่ว่าอยากมาเฮ็ดงานเนาะหนึ่งเลยนะออนบอกเลยว่าเนาะทุกๆคนน่ะอยากให้ครอบครัวเนาะมีอยู่มีกินอยากให้ครอบครัวแบบฐานะดีขึ้นเนาะแล้วก็เวลาเฮาอยากได้อิหยังเนี่ยเฮาก็บ่ได้เพราะว่าเฮาบ่สามารถที่จะหาเงินได้มากมายขนาดนั้นเนาะแล้วก็คือเนาะซึ่งในหมู่บ้านออนเนาะก็จะมีเอื้อยเนาะเอื้อยลูกป้าลูกลุงของออนนี่แหละเขามาเฮ็ดงานเนาะเพิ่นมาเฮ็ดมามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วเวลาเมือฮู้บ่เป็นจั่งใดเพิ่นซื้อขนมข้าวต้มเนาะไปฝากเด็กๆอยู่ในหมู่บ้านคือเต็มเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วสิ่งสำคัญเสื้อผ้าเนาะก็บ่แตกต่างกันเพิ่นเพิ่นว่าเจ้านายเอาให้เนาะอ่าเจ้านายเอาให้มีแต่ชุดงามๆดีๆนะทุกคนคือออนแบบเออกะมีความฝันเอ้ยอยากเป็นคือเอื้อยเพิ่นเนาะและก็อยากได้เรือนซานที่มันดีๆหั้นนะเนาะเพราะว่าตอนนั้นเรือนซานก็ยังแอ้มฝาแถบแล้วก็น้ำในไฟฟ้าอิหยังก็ยังแบบบ่ได้เข้าเนื่องจากว่ายังต่อนำคนอื่นเพราะว่าบ่มีเงินเข้านั่นเองเนาะออนก็เลยมีความฝันว่าอยากให้ครอบครัวมีอยู่มีกินก็คือมีฐานะที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะก็ต้องแบบตัดสินใจบอกแม่กับพ่อเนาะว่าเอ้ยข้อยสิไปไทยแล้วเด้อแม่อือก็ให้ก็ให้แบบเอื้อยหางานให้นี่แหละเนาะให้เอื้อยหางานให้ให้เอื้อยหางานให้ที่แรกก็อาจจะว่าจะจะมาเฮ็ดงานเย็บผ้าแต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นมันอ่าปิดไปเนาะโรงงานแบบปิดคล้ายๆว่าเป็นบ้านเป็นว่าจั่งใดเป็นพวกว่ายังไงอะเป็นบ้านแต่ว่าแบบหลายๆชั้นเนาะแต่ว่าเปิดโรงงานเย็บผ้าแต่ว่าคนจะบ่หลายประมาณสิบกว่าคนเนาะแต่ว่าเขาปิดไปนะเนื่องจากว่าช่วงนั้นช่วงนั้นปีห้าสี่นั่นเองเนาะออนจำได้ก็เลยได้มาเฮ็ดงานบ้านแล้วมาเฮ็ดงานบ้านคือ อย่างหนึ่งที่ออนแบบรู้สึกเหงารู้สึกอันนี้ก็คือ มันแบบบ่ได้ว่าจั่งใดอะแต่ก็ไคแน่ที่ออนได้มีมือถือเครื่องหนึ่งเนาะตอนนั้นรุ่นของหยังนะ ของโนเกียเออแม่นแหละของโนเกียเนาะขออนุญาตเว้าจักหน่อย <laughs> ของนั้นเนาะตคือกดเป็นปุ่มๆหั้นนะอ่าตอนนั้นเนาะกดเป็นปุ่มก็แค่แค่ใช้ซิมไทยก็สามารถโทรหาได้แต่ดีที่ว่าออนมีเอื้อยเนาะมีหมู่เอื้อยนะคอยแบบ ประชุมสายกันหาน่ะเออสมัครสิบสาม สิบสี่บาทก็โทรได้ทั้งมื้อแต่บ่ให้เกินหนึ่งชั่วโมงหยังประมาณนี้โทรตามเวลาเขาก็ประชุมสายแล้วก็คุยกันเนาะแต่ แบบว่าแต่ก็บ่ได้คุยทั้งวันดอกนานๆแบบคล้ายๆว่านานๆเว้ากันทีแต่ว่าเหงาอะดีที่ว่ามีหมานะ มีหมาในหั้นเราออนแบบบ้านเจ้านายเนาะตอนแรกเพิ่นก็เลี้ยงหมามาเฮ็ดงานบ้านมา อ่าฝึกล้างห้องน้ำฝึกกวาดฝึกแบบหลายๆอย่างเลยเนาะช่วงนั้นกินข้าวหลายแรงแบบหน้าตาขึ้นแบบนี้เลยอะคือเดือนนั้นน่ะออนได้เงินเดือน สามพันห้าร้อย เนาะแล้วถามว่าออนใช้จัก ออนออนใช้เบิดบ่ออนเก็บเบิดเนาะตอนนั้นเพราะเนื่องจากว่า อิหยังอิหยังนายจ้างเพิ่นก็ซื้อให้เนาะเพิ่นว่าเออเพิ่นเอ็นดูแล้วยามมื้อแลงอะ นายจ้างแบบผู้ชายหั้นนะเนาะเพิ่นก็เอาผลไม้เอาขนมมาฝากหั้นนะโอ๊ยออนแบบโอ้ดีใจเลยกินแล้วก็แนมคอนโดข้างๆไปนำเพราะเนื่องจากว่าตอนนั้นอาจจะอยู่พระรามสามเนาะตอนนั้นออนจำได้มาแรกๆอยู่พระรามสามแล้วก็รู้สึกเหงาแรงคิดฮอดบ้านแรงสุดๆเนาะคิดฮอดแบบสุดๆเลยแล้วก็ดีที่ว่านายจ้างแบบน้องเพิ่นมาแต่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็เอาเสื้อผ้าให้ออนเนาะออน แบบเอาเสื้อผ้าให้ออนตอนนั้นแล้วออน คือเดือนแรกออนจะบ่ได้โอนเนาะบ่ได้ส่งนายจ้างก็บอกว่าถ้าอยากส่งเงินเมือบ้านก็บอกเด้อเดี๋ยวจะส่งให้เนาะก็คือส่งให้ฟรีนั่นแหละเนาะ พอดีเดือนที่สองบัดนี้ออนก็เก็บเงินได้ประมาณ หกพันห้าร้อยเนาะเพราะว่าเพิ่นให้เงินเดือน สามพันห้าร้อยเนาะสองเดือนก็ เจ็ดพันและอีกห้าร้อยออนก็ไว้ใช้แต่ถามว่าเบิดบ่บ่เพราะว่าเอาไว้ซื้อบัตรเติมเงินโทรหาแม่เนาะ ร้อยหนึ่งหั้นนะเพราะว่าตอนนั้นโทรยังยังโทรทำทางเบอร์อยู่นาทีละห้าบาทก็โอ้แบบเอาเอาไว้แค่ซื้อบัตรเติมเงินใกล้นั้นแบบนายจ้างเพิ่นซื้อให้เบิดนั่นเองเนาะตอนเนี้ยอยู่สองเดือนเก็บเงินได้ หกพันห้าร้อยโอ้โหเงินก้อนแรกอะพี่ พี เอฟ ซี บ่บ่มีความรู้สึกจั่งใดจับเงินสั่นบ่เคยเห็นเงินแบงค์พันจักเทื่อนะแบบบ่น่าเชื่อว่าตัวเองสิได้หลายปานนี้นายจ้างเพิ่นก็ ออนก็บอกให้เพิ่นโอนให้และเอาเลขบัญชีให้เนาะแล้วก็โทรหาแม่ว่าได้รับเงินหรือยังเนาะเงิน หกพันห้าร้อย ที่โอนไปแม่แม่ก็บอกว่าได้รับแล้วโอ้แบบทางนั้นก็ดีใจเลยและแบบนายจ้างก็แบบว่าว่าจั่งใดอะ เพิ่นก็ดีเนาะเพราะว่าเพิ่นก็นี่แหละพอบัดนี้คนงานเก่าก็มาออนก็ได้เลยได้ไปอยู่จตุจักรเนาะจตุจักรก็อาจจะอยู่ประมาณสองปีแล้วก็ได้ขึ้นเงินเดือนให้ สี่พัน สี่พันห้าร้อย เนาะแล้วก็ให้เจ้านายเก็บให้เบิดจากนั้นก็เอา ตอนนั้นออนก็ค่อยๆ แต่ช่วงที่อยู่จตุจักรกะดีคือกันเนาะนายจ้าง แต่ว่าเฮาซื้อของใช้ใช้เองดีกว่าเนาะ เกรงใจหั้นนะ ซื้อแค่ของใช้แต่กับข้าวกับน้ำเพิ่นซื้อให้เบิดนะ เพิ่นแบบเพิ่นก็คือกินอยู่กินอยู่กับเพิ่นเบิดนั่นเองเนาะ เพิ่นให้เพิ่นขึ้น ที่แรกอยู่ดูอยู่แรกๆก็ สามพันห้า พออยู่นานๆไปเฮาเป็นงานเป็นหยังเพิ่นก็ขึ้นให้ สี่พันห้า เนาะ เพิ่นขึ้นให้ อ่าเพิ่นขึ้นให้ สี่พัน ก่อน พอ สี่พัน อยู่ได้ปีหนึ่งเพิ่นก็ขึ้นให้อีก สี่พันห้า เออเนาะขึ้นให้อีก สี่พันห้า แล้ว แบบช่วงนั้นออนก็เก็บเงินได้ตอนนั้นบ่ได้เก็บเงินเองได้ทุกคนเนาะให้นายจ้างเพิ่นเก็บให้เนาะอ่านายจ้างเพิ่นก็บอกว่า แบบว่าถ้าเก็บเงินบ่ได้ก็ให้เพิ่นเก็บให้อ่ะออนก็ให้เพิ่นเก็บให้เท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนแล้ว พอรวมๆได้แล้วเนาะออนก็โอนให้ทางบ้าน หมื่นห้าพัน คือแบบบ่น่าแบบ หมื่นห้าพัน ได้ได้ได้เงิน หมื่นห้าพัน พี เอฟ ซี แบบเข้าใจบ่ว่า ความรู้สึกตื่นเต้นเนาะจั่งใดก็ยังตื่นเต้นบ่หายว่าตัวเองเก็บเงินได้หลายขนาดนี้อะนะเนาะแบบตื่นเต้นโอ้บ่น่าเชื่อตัวเองสิมีเงินหลายขนาดนี้ในทันในตอนนั้นน่ะที่บอกเลยว่า ภูมิใจแรงเนาะเพราะว่าค่อยๆเอาค่อยๆเอาสิ่งของเข้าเรือนอะนะบ่ว่าจะเป็นอ่ะ ที่แรกที่แรกเลยอะที่เอาเข้าเรือนก็คือ เอาไฟเข้าเรือนเนาะ หมื่นห้าพัน เพราะว่ามันไกลจากเสาอะนะออนอ่าบ้านออนอยู่ไกลจากเสาหลักๆที่เขาตั้งตอนนั้นเขาเอาไฟอะนะเข้าหมู่บ้านนั่นเองก็เลยเอา หมื่นห้าพัน แล้วพอนานๆไปออนก็เออแอ้มเรือนแหน่แล้วก็เฮ็ดครัวแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำเนาะแล้วก็ค่อยๆทยอยเอาไปเรื่อยๆนะในฐานะในณตอนนี้ก็ชีวิตก็ดีขึ้นเนาะออนบอกเลยว่าชีวิตจะดีขึ้นจากแต่ก่อนก็ถามว่าเคยเสียใจก็บ่เคยเสียใจที่ได้พ้อทุกๆคนเนาะนายจ้างทุกคนที่ใจดีกับออนออนบอกเลยว่าออนโชคดีสุดๆเลยที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานแล้วก็ได้มีประสบการณ์ได้มีแบบว่าได้ ซึมซับคำสั่งสอนของเพิ่นมากมายเลยและและในตอนนี้ถามว่าออนมาอยู่โรงงานเนาะแบบคล้ายๆกินเองอยู่เองแต่ก็บ่เป็นหยังออนก็ได้รู้รู้จักการใช้เงินเนาะเพราะว่า นายจ้างเพิ่นก็อ่าว่าจั่งใดอะ เราก็เห็นอยู่แล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหรือว่าเฮ็ดหยังการใช้เงินเนาะเพิ่นก็จะแบบเออคอยตัวใดมันสำคัญก็ ซื้อตัวใดบ่สำคัญก็บ่ซื้ออิหยังก็เออคอยแบบว่า คอยบริหารชีวิตให้มันดีหั้นนะแค่นั้นแหละเนาะคือ ใน ระหว่างตอนนั้นกับตอนนี้ก็ชีวิตก็ดีขึ้นหลายบอกเลยว่าเนาะพ่อแม่ก็มีความสุขอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าบ่บ่ได้อยู่บ้านเนาะเพราะเพิ่นก็อยู่กับงัวกับควายกับแบะกับหมูกับเป็ดกับไก่เพิ่นเนาะในในตอนนี้ก็ตำน้ำอยู่นาพร้อมเนาะเพราะว่า มันแห้งแล้งหั้นนะน้ำก็คือตำน้ำก็คือน้ำบาดาลแบบหยุมก๊อกหั้นนะทุกคนเนาะใช้แบบน้ำยุมหยุมก๊อกเอาหั้นนะแล้วก็ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์เนาะ ช่วงนี้ก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ประมาณ ประมาณหมื่นสามหรือหมื่นสองหั้นแหละเนาะ บ่ บ่แน่ใจ เพราะว่าแม่ซื้อเองหั้นนะ แม่ แม่เอาเงินขายหมูแล้วก็ขายหลายๆสิ่งของในหั้นนั่นแหละเนาะ ขายวัวขายควายแบบนิดๆหน่อยๆหั้นนะ เพิ่นเอามาซื้อไฟโซลาร์เซลล์ ทุกวันนี้ก็ อืม ดีขึ้น ก็ยอมรับพ่อแม่ ทุกวันนี้มีแต่ว่าให้เก็บเงินเด้อลูกหล้าเอ้ยเนาะ มีแต่ว่า คือทุกวันนี้พ่อแม่ทั้งสองหั้นนะ คนบ่ บ่ได้ขอเงินกับออนเลยเนาะ มีแต่ว่าให้เก็บเด้อ ให้เก็บเด้ออย่างเดียว ทุกวันนี้ออนรู้สึกว่าชีวิตก็ดีขึ้น แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ แบบเฮาเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มมีแบบ ว่าจั่งใดอะ การจัดแจง จัดแจง อ่า เรื่องในชีวิตดีขึ้นเนาะ เริ่มมี มีสติดีขึ้น โอเคเนาะจ้า คลิปนี้พี่ๆ เอฟ ซี อาจจะเว้าหลายไปแหน่ ก็คือชีวิตของออนนั่นแหละเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะว่า ตอนนั้นกับตอนนี้มันกะรู้สึกว่าขอบ อ่า ขอบคุณเนาะ ขอบคุณประเทศไทย และก็นายจ้างทุกคนเนาะ คนไทย และก็ที่พ้อที่เห็นคือกันเนาะ แล้วก็ล่าสุดก็ <laughs> ออนเฮ็ดงานโรงงานเนาะจ้ะ พี่ๆ เอฟ ซี คลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า อ่า คลิปนี้เนาะ ออนก็มาเล่าถึงเรื่องราวชีวิตเนาะ ตั้งแต่ตอนเข้ามาไทยใหม่ๆ กับในฐานะตอนนี้ก็ชีวิตดีขึ้นหลาย บอกเลยว่าทุกคนมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ คันรู้จักเก็บรู้จักกำ ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นมากๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณประเทศไทยเนาะ ที่ให้ที่ทำมาหากิน และก็ฮักแพงเฮา ให้งานให้การ ให้ความฮักเนาะ ให้การเอ็นดู ให้การแบบ ก็คือจะสั่งสอนพวกเฮาให้มี อ่า ชีวิต และก็การใช้ชีวิตมารยาทหรือสิ่งต่างๆเลยเนาะ ที่มันดีขึ้นนั่นเอง พ้อกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย